สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ GenshinImpact กับผม Ganne Channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการมาพาวิ่งเก็บนะครับ เจ้าผนึกศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่นะครับ จุดที่มันอยู่ตรงนี้นะครับ มันขึ้นใน map ของผมเนาะ แล้ววิธีการทำให้มันขึ้นยังไงก็คือเราไปคุยกับเสาผนึกนะครับ อันนี้นี่จาก warp เนาะ teleport นะครับ เสาผนึกอันนี้มันจะอยู่ ข้างล่างนะครับ
急がなくてもいいのよ。
พอเรากดคุยเสร็จปุ๊บเนี่ย mechanic ของเสาเนี่ยจะเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็คือ เดี๋ยวลงมาก่อนโอเคนะครับ นี่ ครับเจ้าเสาตัวเนี้ยนะครับพอเรากดปุ๊บใช่ไหมมันจะมีให้ฟื้นฟูนะครับนี่ ทำสัญลักษณ์เนี้ย มันก็จะบอกว่ารู้ตำแหน่งแล้วนะครับ แล้วเราก็จะ ถัดมาเราก็ฟื้นฟูอีกนะครับเนี่ยมันก็จะใช้พวกสัญลักษณ์พวกนี้แหละ ผนึกพวกนี้ใส่เข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะทำการคลายผนึกให้เรานะครับ ทีนี้ตรงเนี้ยมันจะมีอยู่ในพีระมิดนี้แหละ6จุดนะครับ ที่ผมยังไม่เก็บก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปเก็บรวมทั้งทำคลิปที่จะบอกด้วยว่าการที่เราจะขึ้นไปบนเนี้ย อันนี้ผมปัก warp ไปแล้วนะ การที่จะขึ้นไปบนสุสานเนี้ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ หลายคนน่ะน่าจะไม่ทราบนะครับรวมทั้งผมด้วย เพราะว่าผมก็หลงในพีระมิดเนี่ยแหละ ก็ใช้เวลาในการเป็น ผู้ชำนาญการด้านการหลงทางเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านหลักสูตร เรียบร้อยแล้ว มันก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันก็มีผนึกศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างหลังนะครับ แต่เดี๋ยวผมมาเก็บที่หลังเนาะ เพราะว่าอันนี้ผม warp มา เพราะว่าผมปัก warp ไปแล้วเนาะ มันมีคลิปที่แบบว่าผมเอาแก้ puzzle ตรงนี้ข้างบนนะครับ ก็เลยต้องปัก warp ไว้เพื่อความสะดวกนะครับ แล้วขึ้นมายังไงด้วยนะครับ นอกจากถ้าแบบหลายคนแบบไม่ได้ปัก warp ไว้เราไม่รู้ทางนะครับเดี๋ยวจะบอกให้นะครับ โดยจุดข้างบนสุดผมจะมาเก็บทีหลังนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บกันเลยเนาะ ก็เนี่ยจากจุด warp นะครับ เราก็วิ่งเข้าข้างในเนี่ยแหละเหมือนปกตินี่เลย ใช่ไหมเสร็จแล้วอันแรกเนี่ยให้เราเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวขวามา ผ่านมาสักตรงกลางๆล็อกนะครับ
急がなくてもいいのよ。
ให้เรามองขึ้นข้างบนจะเห็นซีจิวอยู่เห็นไหมพุ่งไปเลยครับ อันเนี้ย เสร็จแล้วนะครับ เราจะเจออันที่หนึ่งนะครับ เราก็เก็บ เรียบร้อยนะครับเก็บเสร็จแล้วนะโดดลงมานะครับ โดดลงมาข้างล่าง แล้วเราก็วิ่งตรงไปสุดห้องตรงทางเนี้ยทางตันตรงนี้แหละ ครับเนี่ยออกขวานะครับ ออกขวา ออกขวาแล้วก็ขวาอีกทีนึงนะครับ เนี่ยจะเจอทางตันแล้วก็มีผนึกศักดิ์สิทธิ์วางอยู่นะครับเราก็เก็บนะ พอเราได้เสร็จปุ๊บไอ้ผนึกอันเนี้ยมันอยู่ข้างบนนะครับ คือวิธีการอันนี้ก็คือเราปีนขึ้นข้างบนก็ได้นะครับ หรือแบบนี้นะครับ ผมจะใช้ส่วนตัวก็คือเพื่อความรวดเร็วนะผมจะใช้ลิฟต์นะเราก็จะวิ่งมาใหม่อีกรอบนะมันอยู่ด้านบนนะใครจะพยายามปีนก็ได้ คือปีนไปแล้วเดี๋ยวจะเจอเลย นะแต่ว่านี้เดี๋ยวผมพาขึ้นลิฟต์ไปให้ดูนะครับ ก็จะเป็นอีกทางเลือกนึงแล้วกันเนาะเผื่อใครแบบขี้เกียจปีนนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยเราก็มากดลิฟต์ตรงนี้นะครับลิฟต์ตรงนี้มันเปิดใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเราก็รอลิฟต์มันลอยลงมา ใช่ไหม แล้วเราก็ขึ้นลิฟต์ไป ลิฟต์ขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับให้เราออกซ้าย นี่นะครับ ออกซ้ายเนาะแล้วเราก็จะเจอเลยนะครับตรงนี้ เราก็เก็บนะอันที่3เรียบร้อยละ นะครับเนี่ยอันนี้ก็คือถ้าใครจะยอมพยายามปีนมาก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ปีนผมคนนึงเหรอไม่ปีนนะ คราวนี้อีก2จุดที่เหลือนะครับ ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเราจะไปตรงไหนบ้างเนี่ยครับจุดนี้กับจุดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาวิ่งต่อนะจุดที่4นะครับอันนี้ให้เรา วิ่งไปเข้าเหมือนปกตินี่แหละแล้วเราก็เมื่อกี้เราไปทางขวาใช่ไหมคราวนี้เรามาทางซ้ายนะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับออกขวานะครับ ครับอันนี้เลยไปก่อนนะครับเราจะไปเก็บอันข้างในสุดออกมาก่อนเนาะ ครับ นี่นะครับเดินไปจนสุดทางนะครับเนี่ยแล้วเราก็ยืนสวยๆนะครับ ครับ พื้นหายปุ๊บเราก็มาเนี่ยเก็บนะครับ ถ้าใครวิ่งวิ่งหาอยู่อ่ะมันอันเนี้ยมันจะมักจะหากันไม่เจอนะครับเพราะว่ามันอย่างนี้แหละ แต่ตอนเราวิ่งผ่านแล้วมันพื้นมันไม่ลงไงเราต้องหยุดยืน แล้วเราก็กลับมาตรงนี้นะครับใกล้เคียงกับที่เดิมมาแหละ ครับ ตรงนี้นะครับมันอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างไม่มีอะไรหรอกที่ผมกำลังวิ่งกลับมาเพื่อโดดทางลงอยู่ หรือจะวาร์ปมาก็ได้นะครับอันนี้มันจะอยู่ด้านล่างนะครับอันนี้ก็ลงไปเลยนะครับ ลงมาใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็อยู่ตรงผนึกศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ แล้วเราก็ออกซ้าย แล้วพุ่งไปจนสุดทางเลยนะครับจะเจออันหนึ่ง นี่อยู่ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับเห็นไหมแล้วจุดสุดท้ายที่อยู่ข้างบนทำยังไงครับถ้าเกิดเราไม่ได้วาร์ปไปอย่างผมมาปักวาร์ปไปแล้วใช่ไหม ก็ให้เราวาร์ปมาข้างล่างสุดอันนี้นะครับมันจะเป็นวาร์ปที่อยู่ใต้ดิน อันนี้ทางที่จะขึ้นไปข้างบนนะครับ พอเราวาร์ปมาเสร็จอันนี้นะครับนี่นะครับ teleport อยู่ข้างหลังผมนะครับออกทางขวา นะครับเราจะเห็นทางที่แบบเข้าไปอย่างใต้สุสานนะครับ เนี่ยเราก็พุ่งไปเรื่อยๆพุ่งตาม sigil ไป ครับ เนี่ยแล้วเราเห็นประตูไหมที่ตรงนี้ใครแบบว่าเปิดเกตเอาไว้แล้วนะครับเนี่ย
急がなくてもいいのよ。
แล้วก็พุ่งเข้าไปเลยนะครับอันนี้ก็คือทางที่วิธีการที่เราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ สำหรับแบบว่าใครลืมอะไรอย่างเงี้ยพอเราก็จะโผล่มาข้างบนแล้วเห็นไหม ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็คือจุดที่ผมมาปักวาร์ปไว้เห็นไหมตรงนู้นนะครับ เนี่ยก็คือขึ้นมาละคราวนี้เราก็วิ่งไปเก็บนะครับผนึกศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ด้านบนตรงนี้อีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยเนาะเก็บครบหมดแล้วนะครับทีนี้ก็ไปฟื้นฟูนะครับ ผนึกเมื่อกี้ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตรงหน้าทางเข้าเรามาวาร์ปนี้นะ น่าจะได้ครบหมดแล้วนะครับ
急がなくてもいいのよ。
นี่นะครับ แล้วเราก็ลงมาข้างล่างนะครับเพราะว่าผนึกศักดิ์สิทธิ์จะอยู่ใต้นี้ เราก็ไปปลดล็อกผนึกกัน ใช่ไหม อันนี้เราเก็บหมดแล้วนะครับดังนั้นไม่มีนะครับไม่มีแล้วนะครับตรงนี้บริเวณนี้เนาะ รู้ตำแหน่งผนึกศักดิ์สิทธิ์บริเวณนี้แล้วนะครับก็จะขึ้นแบบนี้ นะ คราวนี้ก็ทำการฟื้นฟูอันนี้เราได้ครบของครบหมดละก็ทำการฟื้นฟูสิครับ เรียบร้อยเห็นไหมเราก็จะได้กล่องมาใบหนึ่งนะครับแล้วก็ข้างในเนี้ยหลังเนี้ยมันก็จะมี puzzle มีปริศนาอีกนะครับแต่ว่ามันแก้ไม่ยากนะครับตรงนี้มีกล่องอีกใบหนึ่งเหมือนกัน นะครับโดยการที่เราลงมาเนี้ยยิงไอ้ลำแสงตรงเนี้ยสองฝั่งเนี้ยแหละหันหน้ามา ก็จะได้มาเองนะครับ
宝箱も蛇を穴からおびき出すことができるのよ。
ก็เดี๋ยวผมเก็บกล่อง 2ใบนี้นะครับแล้วก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ อันนี้มันก็จะยากหน่อยเนาะเพราะว่าอันอื่นมันจะอยู่บนดินอยู่ใต้ดินบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าอันเนี้ย นะครับมันจะเป็นพีระมิดอ่ะมีหลายชั้นนะครับว่าต้องขึ้นบนบ้างลงล่างบ้างมุดดินบ้างนะครับตามนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ
どの目が出るかな？